สวัสดีค่ะลูกๆที่เรียนกับครูนะคะวันนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอาจารย์จะสอนนะคะวิธีการติดตั้งนะคะ Adobe InDesign นะคะตัวนี้นะคะก็จะใช้ในการออกแบบนะคะการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะวิชานี้ที่เราเรียนด้วยกันนะคะสำหรับวิธีการติดตั้งนะคะเป็นวิธีการติดตั้งง่ายๆนะคะเหมือนกันกับติดตั้ง Adobe Photoshop นะคะลักษณะเดียวกันเดี๋ยวอาจารย์จะโยนลิงก์ให้นะคะวิธีการติดตั้งทำยังไงนะคะเราเลยมาเรียนรู้ขั้นตอนกันนะคะก่อนที่จะเข้าใช้งานนะคะจริงๆพื้นฐานนะคะของรายวิชานี้อาจารย์ได้สอนให้เบื้องต้นแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอการออกแบบด้วย Word นะคะออกแบบด้วย PowerPoint นะคะแล้วสืบเนื่องมาติดตั้งนะคะของติดตั้งโปรแกรม Adobe Photoshop นะคะแล้วก็จะลงมือการปฏิบัตินะคะใช้งานจริงนะคะหลังจากติดตั้งโปรแกรม Adobe InDesign ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะอาจารย์มีลิงก์ให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้ใช้งานลักษณะเดียวกันกับ Photoshop ค่ะนะคะมันจะอยู่ในหนังสือเรียนที่อาจารย์ได้แจกให้นะคะตรงส่วนนี้ให้นักเรียนไปดูเพิ่มเติมได้นะคะทักษะการใช้งานเนาะอ่ะวิธีการติดตั้งทำยังไงนะคะให้นักเรียนนะคะนำลิงก์นะคะลิงก์ที่อาจารย์โยนให้นะคะเป็นลิงก์การดาวน์โหลดนะคะอของโปรแกรม Adobe ตัวนี้อาจารย์จะคัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปให้นะคะเนาะแล้วนักเรียนที่เข้ามาก็จะมาเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะแล้วทำยังไงนะคะให้นักเรียนกดดาวน์โหลดเลยค่ะนะคะกดดาวน์โหลดมันก็จะถามเราว่าคุณต้องการที่จะดาวน์โหลดนะโปรแกรมตัวนี้นะคะมันมีขนาดขนาดใหญ่นะเขาถามนะคะ Google เราสามารถที่จะตัวนี้เขาโยนไว้ในไดรฟ์ให้เรานะคะเพราะนั้นเราก็สามารถคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะคะดาวน์โหลดต่อไปนะคะอ่านะคะจนกว่าจะเสร็จนะคะดาวน์โหลดเสร็จนะคะเราก็ไปแตกไฟล์เหมือนกันนะคะอ่าระหว่างที่รอมันดาวน์โหลดนะคะอาจารย์ก็จะมีทักษะเพิ่มเติมให้นะคะในการการเรียนการสอนในในรายวิชานี้นะคะถามว่าโปรแกรมนี้นะคะทำอะไรได้บ้างนะคะตัวนี้นะคะการสร้างงานใหม่นะคะตัว Welcome Team นะคะตรงนี้เมื่อเปิดโปรแกรมหน้าต่างแล้วนะคะตัวนี้นะคะเป็นการสร้างไฟล์งานนะลูกนะการสร้างไฟล์งานเนี่ยนะคะก็เหมือนกันเลยทั้งสองอย่างถ้าเราเข้าโปรแกรม Adobe นะคะ Photoshop ก็จะเป็นการสร้างไฟล์งาน New ขึ้นมาใหม่ นะคะ หรือเป็นชิ้นงานขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างอาจารย์สร้างเป็นโลโก้แบรนด์นะคะ ตัวนี้นะคะ สร้างขึ้นมาเราเพื่อที่จะออกแบบชิ้นงานให้มันครบครบทุก layer นะคะอ่าครบทุกองค์ประกอบที่เราต้องการเสร็จนะคะ เราก็ทำการบันทึกนะคะ บันทึกชิ้นงานนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ การสร้างไฟล์งานแล้วค่ะลูกนะคะ สร้างงานเกิดขึ้นนะคะ เริ่มแรกเลยตั้งแต่ ลำดับแรกที่เราทำนะคะ จนสิ้นสุดการทำงานนะคะ เป็นการบันทึกเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างคือกระบวนการการสร้างงานนะคะ เพราะนั้นลำดับขั้นตอนนะคะสำคัญที่สุดนะคะของการทำงานนะคะ เราจะต้อง เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ มาดูสาระการเรียนรู้ค่ะนะคะ การสร้างไฟล์งานใหม่นะคะทำยังไงนะคะในโปรแกรม Photoshop แล้วก็โปรแกรม อ่า Adobe InDesign นะคะสองการกำหนดค่าพื้นฐานของ Adobe InDesign ทำยังไง Photoshop ทำยังไงนะคะสามค่ะการจัดเอกสารในรูปแบบโปรแกรม Adobe InDesign ทำยังไงนะคะ เราสามารถตั้งค่าของเขาได้นะคะสี่ค่ะ การเปิดปิดไฟล์โปรแกรม Adobe InDesign ทำยังไง นะคะ ตัวนี้สำคัญเราจะได้เรียนรู้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ ก็คืออาจารย์จะให้ติดตั้งโปรแกรมเป็นก่อนนะคะ เพราะนั้นเราก็ต้องรอการดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวจะให้นะคะในส่วนของลิงก์นะคะดาวน์โหลดนี้ลงไปในห้องแชทของเรานะคะ เพื่อที่จะสามารถเข้าดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ในห้องแชทนะคะ หรือห้องเรียนของเรานะคะในการนัดหมายเรียนนะคะ ตัวนี้นะคะสำคัญนะคะ ปวช เดี๋ยวจะหาห้องก่อน เพิ่งผ่านการประเมินนะคะหลายๆอย่างกิจกรรมต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะ ต่อเนื่องสืบเนื่อง เพราะฉะนั้นจึงทำให้นะคะการเรียนการสอนเราค่อนข้างที่จะ เหมือนเหมือนขัดรอยต่อ แต่ก็ยังมีการเชื่อมต่อโดยการส่งคลิปการสอนให้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่นะคะ อ่า นะคะ อันนี้ให้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวส่วนคลิปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ทีหลังอีกนะคะ เพราะว่าต้องเอาไปอัปโหลดลง YouTube นะคะ เพื่อป้องกันที่จะหมดเวลาการการดาวน์โหลดนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตรงนี้นะคะอ่ามันจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันกับ Photoshop เลยค่ะลูกนะคะ การจัดเรียงเอกสารการวางหน้าจอหน้าจอทุกอย่างนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถทำเป็นอีบุ๊กได้ในตัวด้วยนะคะอ่าแล้วก็ทำเป็นเอกสารได้นะคะ ออกแบบคล้ายๆกันค่ะ เป็นโปรแกรมพื้นฐานนะคะ ที่สามารถอ่าเป็นโปรแกรมอ่าเขาเรียกว่าโปรแกรมประยุกต์ที่สามารถใช้งานได้นะคะ ออกแบบหน้าปกอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ หรืออาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ทั่วไปนะคะ โดยในหนังสือเรียนเราเนี่ยนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้า ให้ให้นักเรียนเริ่มตั้งแต่หน้าหกสิบเก้าเลยนะคะ มันจะบอกวิธีการใช้งานเลยตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้รายละเอียดเพิ่มเติม ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการติดตั้งกันก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยว อี พี ที่สองนะคะ ก็จะเป็นการแตกไฟล์สอนแตกไฟล์แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ที่สองค่ะ